ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม OKR 3 ประกอบด้วย ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกาญจนบุรี ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเพชรบุรี และศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดระยอง ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเพชรบุรี ตั้งอยู่เลขที่ 268 หมู่ 5 ตำบลท่าคอย อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2528 มีพื้นที่ทั้งหมด 85 ไร่ มีอัตรากำลังจำนวนทั้งสิ้น 36 อัตรา ประกอบด้วยข้าราชการจำนวน 5 อัตรา พนักงานราชการจำนวน 24 อัตรา คนงานงานเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 2 อัตรา โครงการห้วยทรายตามพระราชดำริพนักงานราชการจำนวน 3 อัตรา และจ้างเหมาบริการจำนวน 2 อัตรา ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเพชรบุรี แบ่งงานออกเป็นภารกิจหลักดังนี้ งานการเงินธุรการพัสดุ งานผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ งานด้านการจัดการทรัพยากรประมง และงานตรวจสอบและรับรองมาตรฐานฟาร์ม 1. ฝ่ายการเงิน ธุรการและพัสดุ ดำเนินงานทางด้านการเงิน การคลัง บริหารงานบุคคล งานพัสดุ และงานช่าง งานผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ ดำเนินการผลิตเพื่อปล่อยในแหล่งน้ำในพื้นที่ที่รับผิดชอบจำนวน 3 จังหวัด คือ จังหวัดเพชรบุรี สมุทรสาคร และประจวบคีรีขันธ์ เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในแหล่งน้ำจืดธรรมชาติ ในปีงบประมาณ 2568 มีแผนการผลิตสัตว์น้ำจำนวน 6,700,000 ตัว งานด้านการจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำ ดำเนินกิจกรรมในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจาน โดยประเมินสถานภาพทรัพยากรสัตว์น้ำ เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 มีพื้นที่ประมาณ 31,000 ไร่ มีชาวประมงประกอบอาชีพมากกว่า 150 ราย มีค่าความชุกชุมสัมพัทธ์เฉลี่ย 1,299.70 กรัมต่อพื้นที่ข่าย 100 ตารางเมตรต่อคืน มีผลการจับสัตว์น้ำประมาณ 200 ตัน การประเมินความชุกชุมของปลาหมอคางดำ ทำการสำรวจจำนวน 10 จุดสำรวจ ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนมิถุนายน 2567 พบความชุกชุมเฉลี่ย 15.32 ตัวต่อพื้นที่ 100 ตารางเมตร ซึ่งอยู่ในระดับลุกลามปานกลาง โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพง โครงการฟื้นฟูพันธุ์ปลาและทรัพยากรสัตว์น้ำ โครงการร่วมพัฒนากองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร และงานเขตพระราชฐานวังไกลกังวล การตรวจสอบและรับรองมาตรฐานฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ มีพื้นที่รับผิดชอบ 3 จังหวัดคือ จังหวัดเพชรบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ดำเนินงานด้านตรวจรับรองมาตรฐานฟาร์ม GAP ฟาร์มผลิตสัตว์น้ำขั้นปลอดภัย สอ3 สอ4 ปลาสวยงาม และสถานกักกันสัตว์น้ำ อีกทั้งดำเนินงานติดตามและตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำในแหล่งน้ำ และเกษตรกรผู้มาขอรับบริการ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ เช่น โครงการงบเบิกแทนกัน ซึ่งมีทั้งหมด 3 โครงการดังนี้ 1. โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอู 2. โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านไทรทอง 3. โครงการปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อรักษาระบบนิเวศในแหล่งน้ำ โครงการแหล่งน้ำชุมชน เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำปิด ขนาดพื้นที่ 10-60 ไร่ ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จำนวนแหล่งน้ำทั้งหมด 25 แหล่ง ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ 1.94 ล้านตัว ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเพชรบุรี เป็นคณะทำงาน FC ของจังหวัดเพชรบุรี สมุทรสงคราม ราชบุรี และประจวบคีรีขันธ์ งานเงินทุนหมุนเวียน ผลิตพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำอื่น ๆ ในปีงบประมาณ 2568 ศูนย์มีแผนการผลิตทั้งหมด 3 ล้านตัว เป็นเงินรายได้แผ่นดินมากกว่า 1 ล้านบาท และสุดท้ายปลาไฮไลท์ประจำศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเพชรบุรี คือปลาเวียนและปลาอีกง ปลาเวียนเป็นปลาต้นแม่น้ำเพชรบุรี เพาะและปล่อยลงต้นแม่น้ำเพชรบุรีมากกว่า 25,000 ตัว ปัจจุบันต่อยอดงานเงินทุนหมุนเวียน ผลิตเพื่อเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม ปลาอีกง เพื่อเพิ่มผลผลิตงานเงินทุนหมุนเวียน และผลิตเพื่อเป็นผู้ล่าปลาหมอคางดำ สุดท้ายนี้ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเพชรบุรี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะเข้าใจถึงความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาหน่วยงานให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นต่อไป ขอบคุณค่ะ